นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีทุกคนครับ อ่ะ วันนี้มาเจอกันคาบคณิต เนาะ ของวิชาครูนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียน นะครับเรื่องแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับในคาบที่แล้วที่ผ่านมา ครูได้ สอนเรื่องของเซตมาแล้วใช่ไหม อ่ะ นะครับ วันนี้นะครับเราจะมีมาเรียนเรื่องแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับก่อนหน้านี้เมื่อคาบที่แล้ว เราได้เรียนเรื่องของเซตไปแล้วใช่ไหมครับเซตนะครับในที่นี้ มีเครื่องหมายคืออะไร วงเล็บอะไรเอ่ย วงเล็บปีกา ใช่ไหมครับนี่เรื่องเซตเนาะวันนี้มาสู่ครับเวนออยเลอร์นะครับนะครับไปแล้วครูได้ สอบ ก่อนเรียนแล้วนะครับมีอะไรคนไหนได้คะแนนน้อยบ้างยกมือ โอเคนะครับวงกลม นะครับดังรูปตามนี้ อันนี้คือเซตของ แผนภาพเวนออยเลอร์ที่มีเซตเซตเดียวก็คือเซตเซตอะไรครับ เซตตัวอะไรเซต A กับเซต B นะครับ ในภาพเวนออยเลอร์นะครับ ก็ ขยายความมาจาก เรื่องของอะไรปีกา เรื่องของเซต นะครับก็จะใช้วงกลมเป็นหลัก และนำสมาชิกทุกตัวในเซตมาใส่ใช่ไหมเนาะสมาชิกทุกตัวในเซตมีอะไรบ้างครับที่นักเรียนเห็น ส้มมีอะไรอีกกล้วย สตรอเบอรี่ ลูกแพรและก็แอปเปิลนะครับเวเลอร์นะครับในวงกลมเนี้ยในที่มีสมาชิกต้องเอาใส่แผน เอกภพสัมพัทธ์นะครับในเอกภพสัมพัทธ์นักเรียนก็สังเกตดูว่าเห็นไหมครับที่อยู่นอกวงกลมแสดงว่าไม่อยู่ในสมาชิกอ่ะนะครับ ในจอนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่า สมาชิกมีแค่เซต A เซตเดียว ครับนอกนั้นนะครับไม่มีเซตอื่นเลยนะครับอันนี้ครับเรียกว่าสมาชิกแค่ตัวเดียวนะครับต่อมาครับในเอกภพไอ ในแผนภาพเวนออยเลอร์ก็จะมีสมาชิกหนึ่งตัว สองตัวและก็สามตัว ในการวาดวงกลมนะครับถ้าหนึ่งตัวจะวาดแบบนี้นะครับต่อมาครับถ้าสองตัววาดยังไง จะเป็นแบบนี้ครับ สองตัวถ้าวาดในรูปแบบแบบนี้นะครับหมายถึงนะครับมีบางตัวที่มันจะซ้ำกัน เห็นไหมครับ มันจะมีวงกลมสองวงทับกัน ตรงกลางคือสิ่งที่ซ้ำกันของเซต A กับเซต B อันนี้คือเซต A คุณถามว่าเซต A มีสมาชิกอะไรบ้าง เซต B ครับ นะครับอันนี้นะครับสมาชิกของแต่ละตัวนะสิ่งที่ซ้ำกันก็คือแอปเปิลโดยการวาดวงกลมในแบบไหนก็คือหนึ่งดูก่อนว่าเซต A กับเซต B หรือว่าเซต C กับเซต D หรือ E กับ F นะมีตัวไหนที่ซ้ำกันบ้าง มีซ้ำกันหรือไม่ หรือว่าไม่มีซ้ำกันเลยหรือว่าสมาชิกทุกตัวอยู่ในอีกเซตหนึ่ง นะครับเราลองมาดูตัวอย่างกัน นะครับตัวอย่างที่หนึ่ง ให้ U คือเอกภพสัมพัทธ์ U มีเลขอะไรบ้างครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เซต A มีเลขอะไรบ้างครับ
สอง สี่ หก
เซต B ครับ
หนึ่ง สาม ห้า เก้า
โจทย์บอกว่าจงหาแผนภาพเวนแสดงเซต A และ B ดังนั้นก่อนอื่นสังเกตดูว่าเซต A กับเซต B มีตัวซ้ำกันหรือไม่
ไม่มี
ไม่มีดังนั้นรูปแบบวงกลมมันจะเป็นรูปแบบไหน แบบห่างกันแบบติดกันหรือแบบอยู่ข้างในอีกวงหนึ่ง ห่างกันเพราะอะไรครับเพราะมันไม่มีตัวที่มัน ซ้ำกันเลยนะครับ เนาะ ดังนั้นนะครับแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับก็จะมีอยู่สองเซตนะครับ ในวันนี้นะครับในวันนี้นะครับสองเซตสองตัวอย่างที่ครูให้ดูนะครับนักเรียนพอเข้าใจไหมเอ่ย นะครับในวันนี้ครูจะมี ใบงานให้เรียนลองทำดู ว่าการเข้าใจของนักเรียนในคาบนี้เป็นยังไง นะครับ เมื่อเรียนได้ใบงานแล้วนะครับนักเรียนเขียนชื่อไว้มุมขวามือเลย นะครับและลองลงมือทำดู อ๋อครับผม อ่ะชนวีดูครับข้อที่หนึ่ง มันมีกี่เซตครับ
ที่สองครับ
สองเซตดังนั้นก่อนอื่นเลยดูสองเซตว่ามันซ้ำกันไหมเอ่ย
มี สี่ห้า หก
อ่ามีตัวเลขซ้ำกันคือสี่ ห้า หกดังนั้นจะได้รูปภาพในรูปไหน รูปที่หนึ่งหรือว่า
ที่สองครับ
รูปที่สองรูปนี้เนาะ นะครับดังนั้นชนทวีวาดเลยสองรูปนะครับซ้อนกันโดยมีตัวซ้ำกันอยู่ตรงกลาง นะครับที่เหลือครับนักเรียนชนวีดูว่าตอนนี้เซต A เราใช้สี่ ห้า หกเหลือเลขอะไรบ้างครับ หนึ่ง สอง สามเขียนลงไป หนึ่ง สอง สามเลย ต่อมาดูเซต B ครับเซต B ใช้สี่ ห้า หกเหลือเลขอะไรครับ
เหลือหกเจ็ดแปดครับ
เหลือเจ็ดกับ
แปด
แปดใส่เจ็ดกับแปดเข้าไป ครับผม ได้ไหมยงชัย
ได้นิดหน่อยครับ
ได้นิดหน่อย ข้อสามซ้ำกันไหมครับ มีไหม
ไม่ซ้ำครับ
ไม่ซ้ำดังนั้นได้รูปไหน รูปที่ที่หนึ่งใช่ไหมครับแยกกันสองอันเนาะ นั้นยงชัยก็ใส่เลยสมาชิก A มีเลขอะไรหนึ่ง สอง สาม B ก็สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใส่ A ใส่ B ด้วย นักเรียนอย่าลืมนะครับเอกภพสัมพัทธ์แทนด้วยตัวอะไร ตัว U นะครับเขียนตัว U ไว้ในกรอบสี่เหลี่ยมด้วยนะครับ เนาะอย่าลืมด้วยนะครับ ขอบคุณพอทำได้ไหมเอ่ย พอได้อ่ะเรามาดูกันสรุปว่า สิ่งที่นักเรียนทำไปงานนะครับนักเรียนได้วาดรูปทั้งหมดกี่รูป สี่รูปคือสี่ข้อใช่ไหมครับรูปแต่ละข้อแตกต่างกันไหมเอ่ย แตกต่างนะครับหลักๆครับแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับสองเซตนะครับก็จะมีรูป ตามบนสไลด์นี้เลยนะครับก็คือถ้ามันไม่มีสมาชิกที่ซ้ำกันก็จะได้รูปที่ หนึ่งนะครับรูปที่หนึ่งรูปนี้นะครับถ้ามันมีซ้ำกันก็จะได้รูปที่สองนะครับและรูปที่สามนี่คือ เซตของเซตใดเซตหนึ่งอยู่ในอีกเซตนะครับหรือว่าเซต A เป็น สับเซตของเซต B อย่างเงี้ยนะครับเนาะคือเซต A ทุกตัวอยู่ใน B หมดเลย นะครับเนาะ งั้นในวันนี้ใครมีคำถามอะไรจะถามครูไหมครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตไปตรวจใบงานนักเรียนก่อนนะครับวันนี้พอแค่นี้นะครับเจอกันคาบต่อไปครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ